สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรหรือกัมพูชาที่มันมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมของทางเขมรซึ่งต้องบอกว่าวีรกรรมเยอะจริง ๆ แต่คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องคนต่างด้าวไม่ว่าจะเข้ามาถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย โดยเฉพาะทางเขมรเนี่ยโอ้โหเขาเข้ามาแล้วค่อนข้างก่อกวนเยอะ คือถ้าพูดแบบกลางๆเลยคนต่างด้าวทุกคนที่เข้ามาทำงานแบบถูกหรือผิดเนี่ยก็สร้างปัญหาแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนก็ตามมากน้อยต่างกันไป แต่ประเด็นที่มันเยอะๆเลยเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเขมรพอมีความขัดแย้งหรืออะไรเนี่ยก็มีปัญหามากขึ้น ปกติก็มีมากอยู่แล้วครับ ก็เรียกว่าอาจจะมองหน้ากันไม่ค่อยติดอะไรต่างๆ แล้วพวกนี้นะครับในบรรดาแรงงานเข้ามาเนี่ยพวกนี้จะเล่นง่ายที่สุด แล้วก็มาทำอาชีพขอทานกันเยอะแยะเลย หรืออาจจะมาประกอบอาชีพอะไรก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> ก็คือประมาณว่าชอบก่อความวุ่นวายอะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหากันไป คือประเด็นเรื่องของเขมรนี่มันมีเยอะนะครับ ก็เขาเนี่ยนอกจากจะเข้ามาทำงานแล้วยังพยายามที่จะแบบว่ามีลูก คือน่าจะเป็นความตั้งใจแหละ มีลูกเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้สัญชาติไทยแล้วก็เขาเนี่ยก็จะได้แบบอยู่ง่ายขึ้น แล้วลูกเขาก็จะได้ภาษาไทยได้เรียนในไทย มีสวัสดิภาพ มีสวัสดิการ ก็คือมีชีวิตที่น่าจะดีขึ้น ถ้าพูดไทยได้แล้วอนาคตลูกเขาโตไปเนี่ยตัวเขาก็สบาย ลูกเขาก็ดีขึ้น นี่ก็เป็นจุดประสงค์ของคนเขมรที่มักจะบอกว่าไม่ชอบคนไทย <laughs> ไม่ชอบเมืองไทย ประเทศไทยไม่พัฒนา แต่ก็อยากจะมีลูกในเมืองไทยจริง ตรงนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยชาวโซเชียลเขาก็จะมองเห็นตรงกันนะครับว่าเรื่องของแรงงานที่ชอบมามีลูกคือบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีลูกตั้งแต่อยู่เขมรแล้วแล้วก็เข้ามา หรือบางทีมาแล้วก็มาปิ๊งกันแล้วจากนั้นก็ตั้งท้องมีลูกแบบนี้ก็มีโดยเฉพาะอย่างหลังเนี่ยมีเยอะ คราวนี้มันก็เกิดขบวนการอีกพ่อแม่ขอทานนะครับก็จับลูกไปขอทานบางทีก็เอาเด็กที่ไหนมาขอทานบ้างก็ไม่ทราบ คือทางฝั่งคนไทยเนี่ยก็มองว่าเราควรใช้นโยบายแบบไต้หวันนะ <laughs> ไต้หวันเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าแรงงานที่เข้าไปอย่างกรณีคนไทยเนี่ยไปทำงานอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งท้องเขาส่งตัวกลับเลย ดังนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าแน่นอนเป็นเจตนาแฝงนอกจากจะได้ทำงานในประเทศไทยแล้ว ถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ยเขาก็จะสบายขึ้น ซึ่งเจตนาแฝงแบบนี้ทางคนไทยก็ต้องตรวจตาสิ่งที่ตรวจตาได้ขั้นต้น ก็คือตรวจสอบได้ขั้นต้นเลยก็คือนายจ้างนี่แหละครับ ถ้านายจ้างเห็นว่าเอ้ย คนงานของตนลูกน้องของตนมีลูกแล้วก็ควรแจ้งกับทางตรวจคนเข้าเมืองให้มาตรวจสอบถ้าเกิดคุณตั้งท้องแล้วมีลูกเนี่ยก็ส่งกลับไปเลย เพราะไม่งั้นก็จะมา แพร่ <laughs> เจ้าก็คือออกมามีลูกมีเต้าในทางในประเทศไทย คือมันก็ไม่ได้ว่าเป็นที่น่ารังเกียจอะไรหรอกครับถ้าเกิดว่าเขาไม่เจตนาแต่เรื่องของเรื่องก็คืองบประมาณหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบประมาณด้านการศึกษางบประมาณเรื่องของการรักษาโรคเรื่องของการสาธารณสุขเนี่ยมันเป็นงบประมาณของคนไทยแต่เราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเราทำไมเราต้องคอยช่วยเหลือคนพวกนี้มันเหมือนมาว่ามาเบียดบังเราปกติจังหวัดชายแดนเราก็ช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับพวกคนเขมรก็ชอบข้ามฟากมารักษาตัวที่เมืองไทยซึ่งยังจะต้องมีเรื่องของการศึกษาหรืออะไรอีกก็อย่างที่ผมเคยทำข่าวไว้นะครับว่าคุณครูตามจังหวัดชายแดนเนี่ยเขาก็ไม่อยากสอนหรอกเพราะไม่รู้ว่าสอนไปแล้วจะเข้าหัวหรือเปล่าอะไรบางอย่างเขาก็อาจจะไม่เชื่อ <laughs> โดยเฉพาะเรื่องของพวกประวัติศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสอนไปเท่านั้นเขาเป็นคนเขมรแต่ว่าเราสอนประวัติศาสตร์แบบเนี้ยบางเรื่องเขาก็อาจจะไม่เชื่อ ก็ถือว่าน่าจะเป็นนโยบายที่ดีส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าถ้าตั้งท้องแล้วนะครับก็ควรจะส่งกลับหรือไม่ก็ทำหมันไปเลย <laughs> อาจจะเป็นทำหมันชั่วคราวซึ่งก็ถือว่าดีทำหมันชั่วคราวไปเลยนะครับแล้วถ้าเกิดท้องก็ส่งกลับเหมือนกันในเมื่อที่ตั้งใจจะมาทำงานก็ไม่ควรจะมาให้มันมีภาระหรือว่าอะไรต่างๆทำให้เกิดปัญหาสังคมในเมืองไทยอะไรด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ